นี้ และปีนี้เป็นบุญใหญ่ปีสุดท้ายของเราด้วย ให้พนมมือไว้นะคะ ต้น สองพันแปดร้อยสิบห้า ยูโรค่ะ
สาธุ
ต้นกฐินของวัดพุทธบารมีฮัมบวร์ก หกร้อยสี่สิบ ยูโรค่ะ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทองพูนนะคะ ต้นกฐินของวัดพุทธบารมีแฮเนอโดยการนำของหลวงตาสมพร หกร้อย ยูโรค่ะ
สาธุ
ต้นกฐินของวัดพุทธบารมีเดนมาร์ก สามสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินวัดเมตตาบารมีดอร์ทมุนด์โดยการนำของหลวงพ่อสุริโย ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ
สาธุ
ต้นกฐินของวัดพุทธเมตตาบารมีเปเมน โดยการนำของท่านพระอาจารย์ชูชาติตปสีโลนะคะ หกร้อยสิบห้า ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินวัดพุทธบารมีแสงธรรมบาติสลาวาสโลวาเกีย โดยการนำของหลวงพ่อสำเภา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินวัดพุทธบารมีสตาวังเออร์นอร์เวย์ โดยการนำของท่านพระอาจารย์ศิวะ หกร้อยสิบ ยูโรกับ สองพัน โคนค่ะ
สา
ต้นกฐินกลุ่มพี่เลี้ยงวัดพุทธบารมีเนเธอร์แลนด์ หนึ่งพันแปดสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของไทยมาซาเจอร์บาเลนนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ยูโรกับ ห้าสิบ เซนต์ค่ะ
สา
ต้นกฐินคุณเพ็ญศรีหลายเหล่านะคะ และคณะญาติธรรมนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของคุณพี่กอบแก้ว อาม่าน้องโบและครอบครัวพี่นางสวนผัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของนางสาวชลัญญาสว่างจิตมโนรา เจ็ดร้อยสามสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินคณะแม่บ้านธรรมะร่วมใจจากการนำของคุณพี่เอมมี่ ห้าร้อยยี่สิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินคุณหน่อยชนาการไทยซาลอน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของคุณพิมยดาไทยมาซาเจและคณะ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินคุณสำรวยอยู่สาโก หกร้อยสิบห้า ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของพี่โอนะคะ พี่โอและน้องวงเดือนนะคะ สองร้อยเก้าสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของคุณสเตฟานนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของคุณสุรินทร์ คุณเมฟอนเดฮุก และคุณเตือนใจ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรค่ะ
สา
ต้นกฐินของคุณพิสมัยเที่ยงธรรม และคณะญาติธรรม และคุณนกนัดดาพรนะคะ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรค่ะ ต้นกฐินของคุณตุ๊กนะคะ ตุ๊กตามาซาเจอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูโร ห้าสิบห้า ปอนด์กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ยอดขายสลากการกุศล สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูโรค่ะ อันนี้บางทีคนโอนเข้าคอนโต้ของทางวัด เดี๋ยวเราไปตามเช็คที่หลังแล้วแจ้งให้ทราบอีกรอบนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตรจีวร สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ ค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูโรค่ะ บูชาสังฆทาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูโรกับ สี่สิบ เซนต์ค่ะ ร่วมบุญสร้างห้องน้ำนะคะ หรือเอ่อเช่าห้องน้ำนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ ยูโรค่ะ โรงทานอาหารเช้า สามสิบเจ็ด ยูโรกับ สี่สิบ เซนต์ค่ะ โรงทานส้มตำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ โรงทานก๋วยเตี๋ยว สองร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ โรงทานอาหาร เจ็ดร้อยสามสิบ ยูโรค่ะ ร่วมซื้อดินนะคะ เอ่อ เข้าวัดขนดินเข้าวัดแล้วกันเนาะ เก้าร้อยแปดสิบ ยูโรค่ะ ร่วมบุญน้ำดื่ม สามร้อยแปดสิบ ยูโรค่ะ แล้วก็คุณหน่องนะคะ คุณหน่องวาสนาศรีสม หนึ่งพันสี่สิบ ยูโรค่ะ น้องการนะคะ ห้าร้อย ยูโรค่ะ คุณพี่หน่องสิริพรพุทธคุณนะคะ หนึ่งพัน ยูโรค่ะ คุณบังออน หนึ่งร้อย ยูโรค่ะ รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กับอีก สามสิบสาม เซนค่ะ แล้วเมื่อกี้บวกเล่นๆ อยากได้ให้ลงเลขสามทั้งหมดให้ได้ เจ็ดตัวเป็น สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม กับอีก สามสิบสาม เซน ขาดอีกแค่ สองร้อย ยูโร เราอยากได้เลขสวยๆนี้ไหม สาธุค่ะสาธุ
โย เห็นโยมเห็นโยมชมพู่โอนเข้าแบงค์มาสามร้อยนะกฐิน
พี่ชมพู่โอนเข้าแบงค์มาอีก สามร้อย ค่ะ ชมพู่พิงกี้นะคะ
เมื่อกี้
คุณพี่ชมพู่พิงกี้ไทยอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ อีก สามร้อย ยูโรค่ะ ตอนนี้เราขอสองร้อยยูโรมีใครจะประเดิมให้ก่อนคะขอสองร้อยจะเป็น สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ยูโรกับสามสิบสามเซนต์ค่ะ ยกมือเลยค่ะพี่แบงค์เท่าไหร่เอ่ยอ๋อน้องติ๊ก ของพี่แบงค์ยี่สิบค่ะสาธุน้อง น้องติ๊กเท่าไหร่คะ ยี่สิบเป็นสี่สิบแล้วค่ะสาธุน้องฝนอีกยี่สิบเป็นหกสิบค่ะ น้องตะวันอีกยี่สิบเป็นแปดสิบค่ะ คุณ คุณ คุณมาลีนี ยี่สิบยูโรเป็นหนึ่งร้อยค่ะสาธุพี่ยูนอีกสิบ เป็นร้อยสิบน้องเดือนเป็นร้อยยี่สิบน้องอาลีมาแล้วอีกห้าสิบเป็นร้อยเจ็ดสิบสาธุน้องโอ นี่ถ้าถ้าลืมชื่อใครนะต้องหัดทำบุญบ่อยๆนะจะได้จำชื่อได้น้องโอห้าสิบค่ะสาธุพี่เอมมี่ห้าสิบค่ะสาธุโอสิบยูโรค่ะโอ้ยสาธุ พี่แกงอีกสิบยูโรค่ะ น้องนกเทพมาที่ห้ายูโรค่ะสาธุพี่นางอีกสิบยูโรค่ะน้องแก้วอีกสิบยูโรค่ะพี่นางอีกสิบยูโรค่ะ อ่าน้องยูเลียสามสิบยูโรค่ะเนี่ย ถ้าพูดไทยน้องยูเลียจะเข้าใจไหม ลูกชายยังโสดอยู่ ชื่อค่ะชื่อนะ คุณมาริสาอีกสี่สิบค่ะสาธุชื่อค่ะ คุณสุกัญญาอีกยี่สิบ จินดารักษ์อีกยี่สิบค่ะสาธุ ใครคะน้องจอย น้องทองจันเยี่ยมเหินอีกยี่สิบค่ะสาธุ น้องสกุลทิพย์อีกสิบยูโรค่ะยกมือเลยยกมือเลยน้องลูกหยี ลูกหยีสิบยูโรค่ะสาธุน้องอ้อ น้องอ้ออีกยี่สิบยูโรค่ะสาธุ พี่พรประมวลอีกสี่สิบยูโรค่ะน้องตัวอีกห้าสิบยูโรค่ะวันธนาไทยมาซาเถอะค่ะ เอาไปนับพี่เอาไปเอาไปนับก่อน เดี๋ยวเขาเห็นเงินเต็มขันชื่อค่ะ น้องกบค่ะยี่สิบยูโรค่ะเปลี่ยนขันค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะเอานับเลยจ้าเมื่อกี้เลขสวยมาก สามหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยสามสิบสามยูโรกับสามสิบสามเซนต์ Wir haben äh, die L N I spenden dreißigtausend drei พูดว่าไงคะเอาใหม่ dreiunddreißigtausend Dreiunddreißig Komma dreiunddreißig Cent โอนมง มงต่อยอดอีกหนึ่งร้อยยูโรค่ะ สาธุโอน
เออ
เมื่อกี้ขอแค่สองร้อยแล้วได้เท่าไหร่ แล้วรวมกับของคุณไอ้นั่นไหมสามร้อยคุณนกอ่ะไอ้คุณคุณนุชไอ้อะไรนะ เอาแค่ต่อยอดเมื่อกี้นะ
จ้าบวกสามร้อยใช่ไหมใช่สามร้อยเอา
สามร้อยไม่ต้องบวกแค่ต่อยอด
อ๋อ
แล้วเขาโอนเข้าบัญชี อันนี้เราจะบวกให้เห็นเห็นนะคะ
เจ็ดร้อยยี่สิบยูโร
เขียนค่ะ เมื่อกี้เอาสาธุดังๆเลยจ้ะเงินงอกเงินงอก แล้วบวกมาทั้งหมดเท่าไหร่ บวกเจ็ดร้อยยี่ไม่บวกเจ็ดร้อยยี่สิบ
เนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบ
ค่ะ เมื่อกี้ขอสองร้อยแล้วตอนนี้ ได้เท่าทั้งหมดเมื่อกี้นะคะเจ็ดร้อยยี่สิบยูโรค่ะสาธุรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
นี่จ้ะ นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วแล้วที่บวกต่อ
อืม
บอกแล้วใช่ไหมยังยังยังไม่ได้บวก แจ้งยอด ค่ะ รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น
สามสี่
ตอนนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้นอนุโมทนาบุญเนอพนมมือไว้ สามหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยห้าสิบสามยูโรกับสามสิบสามเซนต์ค่ะสาธุ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขอเรียนเชิญ คุณ คุณนกนัดดาพร และคุณพี่แอนนะคะ ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ค่ะ สาธุ และพระอาจารย์ธรรมรัตน์นะคะขอถวายกฐินร่วมบุญกับ วัดป่าภูริทัตตารามค่ะ สาธุ ได้ปัจจัยทั้งสิ้นห้าร้อยห้าสิบยูโรค่ะสาธุใช่ค่ะ
อืมแต่ครับ
ท่านโอเล่หรือท่านออนค่ะ
รับแทน
รับแทนเจ้าค่ะ อันนี้เราได้ใครอยากร่วมบุญเนี่ยไปกี่เส้นนะ
ร่วมบุญ
สาธุ และคุณนกนันทพรถวายบุญกฐินร่วมบุญกับวัดพุทธบารมีแสงธรรมสโลวาเกีย ถวายหลวงพ่อสำเภาอีกห้าร้อยห้าสิบยูโรค่ะในนามพระอาจารย์นะคะของวัดพุทธบารมีฮอลแลนด์เราสาธุ อ่ะ พระอาจารย์ศิวะเจ้าค่ะ เตรียมผ้ารับเลยเจ้าค่ะ ร่วมบุญต้นกฐินวัดพุทธบารมีสตาวาเงินนอร์เวย์อีก ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ สาธุ เราส่งปัจจัยไปร่วมบุญนะคะ สาธุค่ะ